ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็วันนี้ผมจะมาแจกรหัส Crisis Action นะครับเป็นรหัสตัวเซิร์ฟ AV นะผมได้เข้าเกมเราอันเลยนะครับ เป็นรหัสตัวเซิร์ฟ AV นะครับผมฉลองที่ถึง 10,000 Subscribe นะครับก็เดี๋ยวเรา จะพาไปดูรหัสที่จะแจกกันนะผม ซึ่งไงรหัสตัวนี้คือเป็นรหัสเฟซโดนสแปมนะครับผมเป็นได้มาจาก น้องใน clan นะครับผม นะ เป็นรหัสเฟซโดนสแปมนะครับผม นะอย่ามาว่ากล่าวผมนะผมว่าผมก็ได้ดูแล้วเหมือนกันนะไปเช็คนะ รหัสเฟซโดนสแปมนะครับผม โอเค รอแป๊บเดี๋ยวเราจะพามาดูทางด้านตัวรหัสนะผมว่าจะมีปืนโหดแค่ไหนนะครับแจกจริงครับเราไม่โกหกนะครับผม เป็นรหัสของน้องใน clan อีก clan หนึ่งแบบมันไม่ใช่ clan ผมอะนะแล้วมันเป็นเนี่ยตัวนี้เห็นไหมดูจากที่ถือปืนก็รู้ว่าถือปืนอะไรอยู่นะครับผมโอเค แป๊บ แจกจริงนะผมฉลอง 10,000 Subscribe นะครับ นะ นี่เห็นไหมดูปืนเลยนี่มีเดทกับ Android นะครับผมเดทกับ Android แล้วก็ เดทก็คือเดทซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อน เดทสงสัยจะเดทซื้อนะผม ไม่ใช่แล้วเดทซื้อนี่ นะครับผมก็ไอตัวนี้ก็อยู่ใน clan ออกจาก clan ไปยุบ clan ไม่รู้อะมันเป็นแบบอีกคนนึงแบบแยกตัวไปจาก clan ผมไปสร้าง clan ในเซิร์ฟนี้นะก็ มา นี่ปืนมี Android มีเดท เวล6มี Android แบบยังไม่อัพนะยังไม่อัพ นะครับผม VIP 5 นะครับผม นะ ดูได้เลย นะครับแล้วก็ไปดูทางด้านอุปกรณ์มีพกอะไรบ้างมีก๊อกเดี๋ยว มีก๊อกมีอะไร STI นะครับผม STI นะเป็นแบบแล้วมีเปิด3ช่องด้วยนะครับผม มี Barrett Barrett แต่ว่ามัน ก็ใช้ได้นะครับผม มีกลหนักด้วย กลหนักนี้ก็คือเติม 9.99 นะผมก็จะได้มานะครับ ก็ใครได้ไปเนี่ยโชคดีนะผมขอให้โชคดีนะขอให้ได้กันนะผมมา นี่มีตัวจุนเนี่ยมีตัวละครด้วยนะมีแบบเดี๋ยวพาไปดูเครื่องประดับมีหรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจนะครับผม เครื่องประดับใส่มีหรือเปล่า ไม่มีเครื่องประดับนะครับผมก็มาเดี๋ยวเราจะเปิดรหัสให้ดูกันเลยนะ โอเค อย่าด่าผมอย่าอะไรนะเพราะว่าเป็นรหัสเฟซโดนสแปมนะครับผมนะ ปืนยังแค่นี้ก็ พอได้นะผมมา เว็บ มาเดี๋ยวจะเปิดข้างล่างนะครับผมก็ดูให้ดีๆนะครับโอเค1 2เดี๋ยวถ้าถามว่าทำไมผมไม่ stream ก็รอโทรศัพท์ใหม่ นะครับก็เอาเลย1 2 3ปั๊บ ดูนะ SKY TS 088นะครับผมใครได้ไปก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับเดี๋ยว แค่มาไปทำปกคลิปแป๊บ นะครับก็ สวัสดีขอลาก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับด้วยไปแล้วบายครับผม